ประเด็นร้อนสำคัญที่ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะครับ ก็คือ Facebook Page จับโป๊ะดาราออกมาโพสต์ข้อความปริศนาและชวนให้ขบคิดก็คือ แกตัวลูกโทรมาบอกตัวแม่ว่า นางร้ายหน้าเหวี่ยงเก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามีแล้วนะ เอ้า ตกใจ วันนี้พูดเยอะไม่ได้เจ็บคอ จนทำให้เกิดแฮชแท็กนางร้ายหน้าเหวี่ยงเต็มไปหมดเลย และก็ไม่รู้ว่าใครกันแน่เป็นนางร้ายหน้าเหวี่ยงคนนี้ และมีการบอกใบ้เพิ่มเติมว่าบางทีนางร้ายก็เป็นนางเอกได้นะคะ จากข้อมูลการจับโยงนี้ทำให้หลายคนก็นึกถึงคู่รักคู่หนึ่งในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ข้อมูลที่แท้จริงจะเป็นเช่นไร ซึ่งหลายคนก็เดาว่าน่าจะเป็นคู่รักคู่นั้น ความจริงจะเป็นเช่นไรจะต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ